สวัสดีครับ วันนี้บริษัท ATITECH นะครับ จะมาแนะนำ MPORT3101W นะครับ เป็นอุปกรณ์ Industrial Serial to Wi-Fi and Ethernet Converter นะครับ ที่จะช่วยให้การเชื่อมต่อของลูกค้านะครับ สะดวกรวดเร็วและเสถียรยิ่งขึ้นนะครับ MPORT3101W ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับกลุ่มของลูกค้าอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Automation นะครับ ที่เป็นระบบSCADA ระบบเครือข่าย IoT และงานที่ต้องการการเชื่อมต่อ Serial นะครับ ผ่านเครือข่ายโดยสามารถรองรับพอร์ต RS 232 RS 485 และ RS 422 ผ่าน Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตในตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นคุณสมบัตินะครับของ MPORT 3101W นะครับ มีคุณสมบัตินะครับก็คือรองรับหลายโปรโตคอลเครือข่ายนะครับ เช่น TCP IP UDP DNS HTTP Modbus TCP Telnet แล้วก็ FTP นะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่ออื่นๆอีกนะครับ การตั้งค่าที่ง่ายนะครับผ่าน web interface นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ รองรับ Modbus RTU นะครับ แล้วก็ ASCII to Modbus TCP นะครับสำหรับอุปกรณ์อุตสาหกรรม Wi-Fi 2.4 GHz มาตรฐานนะครับ 802.11 BGN นะครับ รองรับโหมด AP Client และ AP บวก Client รองรับ DHCP Static IP PPPoE Dying นะครับ แล้วก็ TCP Server สามารถรองรับ Client ได้สูงสุดถึง 32 เครื่องพร้อมกัน รองรับ Real Com Mode สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Serial ผ่านเครือข่ายเสมือน ฟังก์ชัน Heartbeat และ Registration Packet นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์เนี่ยเชื่อมต่อได้เสถียรนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาสาธิตการใช้งานนะครับสำหรับ MPORT 3101W นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะมาเชื่อมต่อกัน ในกล่องก็จะมี Wi-Fi นะครับ สายนะครับ สายแลนครับ แล้วก็ Serial ครับ Serial to Serial เนาะ แล้วก็มีนี่ครับ อะแดปเตอร์ครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เพื่อเข้าใช้งานอุปกรณ์ของเราสองอันนี้เรายังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เก็บไว้ก่อน เราก็ ต่อเสานะครับเสา Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ก็ดึงออก ดึงออกเสร็จแล้ว เราก็ใส่เสาเข้าไป ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอา อะแดปเตอร์ ต่อไฟเข้าไป เราต่อไฟเข้าไปแล้ว เราก็เอาสาย อินเทอร์เน็ตนะครับของเรามาเสียบ นี่นะครับสายอินเทอร์เน็ตของผม เอาเข้ามาเสียบ ปึ๊บ มันก็จะมีสัญญาณไฟขึ้นมานะครับ แบบนี้ พอเราเสียบสายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ connect นะครับ ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ครับ พอเรา connect เข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับผม เราก็จะมา เปลี่ยน Wi-Fi นะครับผม ให้เป็นของ MPORT นะครับ ผมจะยกเลิกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเคยจำ password ผมไว้ เป็นตัวนี้นะครับ password เนี่ยเราก็ดูได้ที่หลังเครื่องเลยนะครับ จะมีบอกอยู่ ตอนนี้จะเป็น password นี้นะครับ แล้วก็กด next เลยครับ เพื่อเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาเข้ามาที่อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ พิมพ์นะครับ หมายเลข MPORT ของเรานะครับ เข้าไปครับ มันก็จะเข้าหน้าเว็บ interface ของเรานะครับ ในตัวอุปกรณ์นะครับ เราก็ใส่แอดมินนะครับผม แล้วก็ password นะครับ ดูได้ที่หลังเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วกด login เข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง interface นะครับผม ของตัว MPORT ของเรานะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยน password ได้นะครับ ครับ มันก็จะมีหลายหัวข้อให้เลือกนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะนำไปใช้ในด้านไหนนะครับผม นี่ครับ มันก็จะมี UTP DHCP TCP อะไรเงี้ยครับผม Modbus อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ครับ ส่วน Network เนี่ย เดี๋ยวมันจะมี ตั้งนะครับ ให้เราเชื่อมต่อผ่าน LAN ได้ด้วยนะครับ เราจะมาตั้งเป็น LAN นะครับ เพื่อเชื่อมต่อผ่าน LAN นะครับ ตอนนี้มันเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เราก็จะปล่อยให้มันออก LAN นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อผ่านสาย LAN นะครับ เสียบตัวนี้ ปึ๊บ ไม่เป็นไร พอเราต่อสายแลนแล้วนะครับ เราจะลองปิด Wi-Fi เลยนะครับ ทีนี้มันก็มาดูการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้เป็น auto นะครับ สำหรับ IP นะครับ เดี๋ยวจะตั้งไว้เป็น auto เมื่อเราปิด Wi-Fi แล้วเราก็ควรที่จะ ยังเข้าหน้าเดิมได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อนะครับ ผ่าน Wi-Fi ผ่าน LAN นะครับ เมื่อเราปิด Wi-Fi แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถเชื่อมต่อผ่าน LAN ได้ เดี๋ยวเราจะลองปิงนะครับ ไปที่ตัว Mport ของเรานะครับ 92.816.253 โอเคครับ ปิงเจอนะครับผม โอเคครับ ส่วนขั้นตอนนะครับที่เข้ามาใช้งานในตัวหน้า interface ในเว็บนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ วันนี้ก็มาทำการรีวิวนะครับ Mport 3101W นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม เผื่อสนใจตัว Mport ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ สั่งเข้ามาได้นะครับ ที่เว็บ ATITECH นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่มาเข้าชมนะครับ